ว่าจะเปิดตา ว่าจะเปิดฉัน
ไปด้วย
ไปด้วย มา ลงรับก่อนไหมอ่ะ ลงรับก่อนไหมพี่ตัดเซตไปลงรับเอาก่อน มัน
เหรอ
มันยังไปง่ายไม่ได้อ่ะตอนเนี้ยมัน <laughs> มันกระสุนม่วงอ่ะน้อง
เหรอ นะ เอาไงจะไปจะไปหมดไหน
ต้องไปรับก่อนเลย
มาไหมค่ะ
มาใหม่ค่ะไม่เชื่อ ต้องซับลงรับกันสักรอบไหม พอแหกกลับมาแล้วค่อยเปลี่ยนกลับไปลงง่ายเหมือนเดิม <laughs> มันยัดของไม่ได้เว้ยในคลังพี่มัน
เออ
ปาก
ยัดของไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ให้ให้คุณซับมานี่เลยมามาตบตูดกันหน่อย เออพี่เห็นเห็นผมมี spoil เรนเดอร์บลิกมาใหม่ด้วยไม่รู้ของปืนอะไรนะ
หืม อะไรอ่ะ
มีเดี๋ยวซีซั่นหน้ามีเบนโดบลิกมาใหม่ไม่รู้ปืนอะไรอ่ะเห็นในคอมเมนต์บอกว่ามีตีกันสองฝั่งไม่ พี เก้าสิบก็แอสสิบสอง
อืม เงินจะสิบล้านแล้ว จะยี่สิบล้านแล้วนิดเดียว ลืมตั้งเวลาวะตั้งเวลา เชสมันมาหกสิบห้าล้านแล้วว่าน้องซับ กว่ามันจะขึ้นมาได้ จะไปสองร้อยล้านอยู่ <laughs> กว่ามันจะมาหกสิบกว่าล้านได้กูจะไปสองร้อยล้านแล้วเนี่ย
อืม
ไปเปิดไมค์มาคุยมาไหนวะน้องชาย
เขากำลังขรึมอยู่อ่ะเขากำลังขรึมอ่ะ
กำลังแต่งแบบจัดเต็มอยู่เออ
เขากำลังใช้สมาธิ
วอวอสองได้ยินใช่ไหมวอหนึ่งวอหนึ่ง
โอ้
ฮะ
ได้ยินเสียงผมใช่ไหมวอหนึ่ง
อ่าได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว นึกว่ากำลังแบบตอนแต่งปืนกำลังคิดคำนวณ calculate ในสมองอยู่ใช่ไหมว่าแบบเอ้ยต้องแต่งประมาณนี้นะถึงจะตายอ่ะ
ถึงก็ไปแคลคูลัสเลยนะเออ
โอเคชุดฟอร์มแล้วเอาไปเบาๆพอ
อย่าไปลุยแบบเต็มที่เลยอ่ะน้องชาย ป่าป่าป่า จะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉัน ที่ผ่อนคลายถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อว่าหนาวก็บอกกัน อ่าลุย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 
อืมเห็นแล้วเออเห็นเห็นปืนเห็นไอ้ที่ผมส่งในในกลุ่มยังว่าปืนใหม่สองปืนรวมถึง scope ใหม่ด้วย อืม อืม scope ใหม่ถ้าถ้ามันดูแบบบางบางขึ้นอ่ะคล้ายๆเหมือนกับไออันไหนวะสักอันหนึ่งอ่ะแบบ red dot อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่มันบางขึ้นไงก็ไม่รู้อะ
อันยองฮาเซโยคะมอซามิดาแดจังกึมเองนะคะตัวจริง
ทำไมปืนสั้นมันเหมือนไอ้จังวะ เอพี ไฟว์แต่งสั้นจังวะ
มันเป็นไอ้นี่เป็น เอ อาร์ เป็นปืนสาย เอ อาร์ ไม่รู้อยู่แอสซอลหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้ว
สวัสดีน้องผักหวานนะ
แต่ไอไอลูกซองใหม่อันนั้นอ่ะ ลูกซองใหม่อันนั้นคือ